ก๋วยเตี๋ยวครับ
กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว
ครับ
แซ่บบ่ครับ
ครับ
แซ่บบ่
แซ่บครับ
<laughs> เว้าภาษาอีสานให้ฟังดู เว้าคำไหนเป็นแน่
บ่เป็นหรอกครับ
เว้าบ่เป็น เอาบ่ เอาบ่ สิฝึกเว้าให้
ครับ
โอ้ย หิวข้าวเด้
หิวอยู่เด้
โอ้ย เว้านำดีเจเว้าติล่ะ โอ้ย หิวข้าวเด้ เว้าแม่ ได้ยินบ่นี่
ข้อยหิวข้าวเด้
<laughs> สิได้กินข้าวกับหยังน้อ
สิได้กินข้าวกับหยังน้อ
โอ้ ก็เว้าเป็นอยู่ตั๊ว
ครับ
บัดนี้เว้าภาษาอีสานตลอดเลยเด้อ
ครับ
เว้าภาษาอีสานตลอดเลย บัดทีนี้ อะไรก็เหมียวเนาะ
ครับ
แล้วสายหน้าไมค์สองสายแรกโทรยากไหม
ไม่ยากครับ
โทรยากมากเลยเนาะ
ครับ
โทรมาหน้าไมค์ตั้งหลายวันหลายครั้งยังไม่ติดสักที
ครับ
วันนี้เป็นยกที่สองถึงติด
ครับ
แต่ก็ไม่มีสิทธิ์ได้ฟังเพลงทันที
ครับ
<laughs> แต่บังเอิญว่าวันนี้ได้มีโอกาสขอเพลงไว้ล่วงหน้าก็เลยได้ฟัง
ครับ
แล้วหนุ่มออกัสยังไงอย่าลืมฝากน้ำเห็ดเทียนโก แนะนำให้ญาติพี่น้องได้รู้จักด้วยนะครับ
ครับ เดี๋ยวขอมอบเพลงด้วยครับ
ได้ ได้
ให้พี่เอกประสิทธิ์ ทักษิณที่อยู่
ครับ
ครับ แล้วก็พี่ก้องด้วยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ โอ้ ได้ยินแต่เสียงดีเจกล้องห่าวด่องๆ อยู่ มันเป็นดีเลย์ครับ ผมตั้งอันนี้ ตั้งกล้องถ่ายวิดีโอถ่าย <laughs> แล้วมันเป็นทางนอนน่ะน้องโต้ง มันเป็นทางนอนอะไร กล้องคือคนตาเขนี่แหม เหลียวเบิ่งบ่ถนัด บ่คือทางแนวตั้ง ถ้าเป็นทางนอนเนี่ยเวลาออกจอมันสิใหญ่เนาะ แต่ว่าถ้าเป็นแนวตั้งมันสิสูงชะลูด แต่ว่าแนวตั้งบ่ถนัดกว่าบัดทีนี้ จะได้อย่าว่ากันเด้อ บ่ได้สบตาพี่น้อง <laughs> บ่ได้สบตาพี่น้อง มิตรรักแฟนเพลงผู้เบิ่งทางอินเทอร์เน็ตนะ เบิ่งทางโปรแกรมไลน์ โปรแกรมยูทูบ แล้วก็โปรแกรมเฟซบุ๊ก พี่น้องสามารถเข้าเบิ่งได้เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผู้ที่ขอเพลงมานะครับ ผู้บ่าวออกัสสายหน้าไมค์วันหนึ่งหันละนะครับ อะไรก็เหมียว น้องโต้งโคกกอง อยากฟังตายตาบ่หลับนะน้องโต้งเนาะ เต้นหลูเทียด พี่น้องทั้งโคกเพียงพ้อยจัตุรัสครับ สั่งฟ้าไปหาน้อง พี่น้องทั้งโนนน้อยโนนจาน อำเภอบ้านขวาว อำเภอบ้านเข้า ผู้บ่าวบุ๋มห่าวด่องด่องนะครับ ผลงานเพลงมันต้องถอนเนาะ บ่าวบุ๋มเนาะ ผลงานเพลงมันต้องถอนครับ แม่น้องปอน ดอกจานประหารใจ มื้อนี้ไปเป็นพิธีกรงานวันวาเลนไทน์อยู่โรงเรียนน้องปอนละ โรงเรียนเมืองพญาแลวิทยาไปตั้งแต่เช้าๆ บ่พ้อกันจ้อยกับน้องปอน น้องปอนเห็นผมอยู่ครับ แต่ผมบ่เห็นน้องปอน เพราะว่าคนหลาย แล้วบ่ได้เข้ากิจกรรม แล้วเห็นอยู่สองยกอยู่แล้วว่า สิพ้อกันก็บ่พ้อ คนหลายแฮง ไหลผัวมาตั๋วอ้าย สาวลูกสอง อันนี้ขายไก่ย่างแซ่บๆ ตอนบ่ายๆ นี่แหละเนาะพี่เนาะ ขายอยู่หน้าวัดอัมพาบ้านเหล่าครับ ชมรมคนผัวเผลอ น้องโตโน่กับยายน้องโตโน่ครับ พี่น้องทางโนนสูง อัมพวัน แก้งสนามนาง ขอเป็นแรงใจ พี่น้องทางโนนโพธิ์ตัดผ้านะแม่เนาะ พี่น้องทางอำเภอบ้านข่าวครับ ยายน้องอุ้ม ไหมไทยท็อปไลน์ ยายน้องอุ้มนี่สิได้ถืกปรับเด้ ลาวโทรมาขอเพลงช้ามื้อนี้ ลาวสิถืกปรับ 300 อยู่เด้อแม่เด้อ <laughs> ทีมงานงมหอยอยู่แล้วว่า กำลังงมบักหอยกันอยู่ กุหลาบแดงเนาะ สาวเหลืองว่าบ้านดอนโกครับ พี่แหม่มบ้านหนองหญ้ารังกานะครับ ว่าเมื่อคืนนี้เจ้าภาพนำเฮ็ดเทียนโก เจ้าภาพร่วมนำพร้อม ขอบคุณหลายๆ เด้อ คิดฮอดสาวบ้านเพิ่น ร้องเพลงฮอดเดิกฮอดเดินว่าเมื่อคืนนี้ <laughs> แล้วก็แม่อุบลนะครับ น้องย่านลิฟต์หนีบ พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทางบ้านงิ้วบ้านโนนนะแม่เนาะ พี่น้องมิตรรักแฟนเพลงทางบ้านงิ้วบ้านโนน เมื่อวันที่ 15 ยามเช้าเด้อ ผมไปซอยงานบวชหลานชายพ่อชิดแม่ลำยวนครับ พี่น้องทางบ้านงิ้ว ไผสิเอาหยังก็สั่งเพิ่มเติมได้เลย แล้วก็น้องบง เมียขี้เมา ทางรุ่งวิมานรีสอร์ท แม่เดือนบ้านบุงค่าครับ ตัวแทนจำหน่ายปุ๋ยตรากุ้งนางบ้านบุงค่า ส่งข่าวสาวเลย เพลงหยังแม่จำบ่ได้ สอนสินชัยร้อง ลมพัดตึงนั่นแล้วว่า พี่ร้อยบ้านหนองบัวแก้งสนามนางเนาะ พี่ร้อยเนาะ พี่ร้อยอยากฟังจากใจแมน แมนมณีวรรณครับ พี่น้องครับ 2 ชั่วโมงแห่งความม่วนซื่นโฮแซว ทาง FM 94 สี่แยกโรงต้มครับ อยู่กับดีเจก้องห่าวด่องด่องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ฟังร้องฟังลำกันม่วนๆ ม่วนๆ แล้วกะม่วนๆ เพลงต่อไปพี่น้องสิได้ฟัง อะไรก็เหมียว จากผู้บ่าวออกัสที่ลาวขอไว้ก่อนหน้านี้ แล้วลาวก็มาหน้าไมค์ได้นำพร้อม ฟังกันม่วนๆ ครับ